ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก่อนลงสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวครับ มาทำการเช็ครถให้อยู่ในสภาพที่ พร้อมใช้งานครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบคันก่อนครับว่า ทำอะไรไปมั่งครับ นี่ครับ ถอดแท็กออกมาแล้ว นะครับ แท็กก็ยัง ใช้ได้อยู่ครับยังไม่ขาด ยังไม่มีรอยขาด ยังใช้ได้ดีอยู่ <coughs> ก็ทำการเช็คตัวนี้ครับ roller ต้องเปลี่ยนลูกปืนใหม่หมดเลยครับ นี่ครับ เปลี่ยนลูกปืนใหม่หมดเลย วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ <coughs> ถ้ามันหลวม เนี่ยตัวนี้จะมีกิ๊บล็อกอยู่ นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ มีกิ๊บล็อกอยู่ ก็ถอดกิ๊บล็อกออกครับแล้วก็ดึงที่ปิด กันขี้โคลนเข้ากันดินเข้ากันน้ำเข้า ดึงออกมาเลยนะครับแล้วก็จะมีน็อตอยู่ข้างในอีกตัวหนึ่งครับเบอร์14หมุนน็อตออกแล้วครับแล้วก็ดึงออกมาได้เลย แล้วก็ทำการเปลี่ยนครับ ถ้ามันหลวมมากเนี่ยดึงออกง่ายมากเลยครับไม่ต้องออกแรงเลยก็หลุดแล้ว นะครับ ข้างในก็จะมีลูกปืน3ตลับครับ มีลูกปืน3ตลับ ใช้เบอร์6206ครับ มีอยู่3ตลับ แล้วก็จะมีซีลอีกอันหนึ่งครับอยู่ข้างใน ซีลกันดินเข้ากันน้ำเข้านะครับ เพื่อลด ไม่ให้ ดินทรายไม่ให้อะไรเข้านะครับเพื่อลดการสึกหรอของ ลูกปืนนะครับ เมื่อวานก็ได้ทำการ เปลี่ยนหมดแล้วครับ ตอนนี้แน่นแล้ว นะครับ แล้วก็ <coughs> ทำการเปลี่ยน เขาเรียกอะไรครับดุม นะครับ เปลี่ยนดุมใหม่ เนื่องจากว่าดุมเก่ามันหลวมนะครับ ไอ้เฟืองมะยมเนี่ยที่เป็นเฟืองมะยมเนี่ยเริ่มรูดหมดแล้วนะครับก็เลยเปลี่ยนออกนะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าซื้อถูกที่ก็จะไม่แพงนะครับ ผมไปถามอยู่ที่ศูนย์นะครับเฉพาะตัวนี้ตัวเดียว 3,070 บาท นะครับ 3,070 บาทนะครับแค่ตัวนี้ตัวเดียว ผมก็เลย วิ่งออกไปซื้อที่ข้างนอกนะครับร้านข้างนอกก็ ไม่ถึงพันนะครับ ก็ประหยัดงบได้เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็เปลี่ยน อันนี้ด้วย นี่ครับ sprocket นี่ครับ sprocket มันหมดครับ ตัวเดินหมด เปลี่ยนใหม่ เดี๋ยววันนี้จะประกอบครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ sprocket เนี่ยมันหมด มันแหลมเลยครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับมันก็จะมีผลกับ กระดูกงูนี่ครับ เนี่ยกินแหลม นะครับ จะทำให้แท็กขาดเร็วขึ้น นะครับ แท็กเส้นนี้นะครับก็ฤดูกาลนี้ น่าจะได้อยู่ นะครับ ได้อีกหนึ่งฤดูกาล นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูรอบๆ เดี๋ยววันนี้ก็จะทำการประกอบแท็กแล้วครับ ก็ลำบากนิดนึงครับถอดออกมาแบบนี้ ถอดแท็กออกมาแบบนี้ก็ ต้องมี คนช่วยยกครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูย้อนกลับไปนิดนึง ตรงนี้ก็จะมีลูกปืนนะครับอยู่ข้างในเนี่ย นะครับ มีลูกปืน หนึ่งตลับนะครับ เบอร์ 6208 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับ เผื่อเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนนะครับ จะได้รู้เบอร์เลยว่ามันใช้เบอร์อะไร เป็นเบอร์ 6208 นะครับ นี่ครับอยู่ข้างในนี้ เบอร์ 6208 1 ตลับ แล้วก็จะมีซีลกัน น้ำมันออกนะครับ ซีลกันน้ำมันออก ซีลกันน้ำมัน เนี่ย น้ำมันจากห้องเกียร์นะครับ กันน้ำมันออก เปลี่ยนง่ายครับ สาเหตุ ที่ผมถอดแท็ก เช็คก็ไอซีลตัวนี้แหละครับแตก ก็เลยรื้อ ใหญ่เลย นะครับ นี่ครับซีล อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับ ซีลกันน้ำมันครับตัวนี้ นี่ คล้ายๆกันกับซีลโรลเลอร์เลยครับเหมือนกันเลย นี่ครับของผมซีลตัวนี้แหละแตกทำให้น้ำมัน ไหลไม่หยุดเลย ครับก็ ตัวหนึ่งก็ อยู่ประมาณ ตัวนี้เท่าไหร่เนาะผมจำไม่ได้ครับเพื่อนๆ แต่ไอตัวนี้นะครับ ของโรลเลอร์เนี่ย ซีลข้างในอ่ะ อยู่ประมาณ250 บาทครับซีลที่กันเนี่ย ครับ250 บาทราคาศูนย์นะครับแต่ถ้าราคาข้างนอกอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็ <coughs> ฝั่งนี้ก็น่าจะ แน่นทุกจุดแล้วครับฝั่งนี้ นะครับเดี๋ยวสายๆสักหน่อยครับเดี๋ยวก็จะประกอบไอ้ sprocket เข้าไป มาดูด้านหน้าครับ ก็ยังพอได้อยู่ครับพวกโซ่พวกสเตอร์ นะครับรถเก่าครับเราต้องบำรุงรักษานิดนึงครับเดี๋ยวถ้าเผื่อว่าน็อกอยู่กลางทุ่งนาในงานเข้าเลยครับ ก็ทำการอัดจระบงจระบีอะไรนะครับให้มันเรียบร้อย นะครับ ด้านหน้านะครับ รถเก่าครับรถคันนี้หลายปีแล้วครับแต่ก็ยังใช้ได้อยู่ นะครับเป็น DC 95 นะครับ เป็น DC 95 GM นะครับ ก็เปลี่ยนมา2 วันแล้วครับ ลูกค้ามาตาม2 เจ้าแล้วนะครับ ให้ไปเกี่ยวข้าว3 เดือนให้นะครับ ก็ วันนี้น่าตอนบ่ายน่าจะได้ลองรถครับ ก็ยังเหลืออีกฝั่งทางนี้ครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนครับฝั่งทางนี้ ต้องเปลี่ยนทีละข้างครับ เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือไม่ครบ นะครับ เปลี่ยนทีละข้างนะครับ อ๋อลืมบอกเพื่อนๆครับ <coughs> ผมเปลี่ยนในนี้ด้วย ผมเปลี่ยนผ้าเบรกด้วยครับ เบรกซ้ายครับ ผ้าเบรกซ้ายหมด นี่ครับเปลี่ยนผ้าเบรกซ้ายฝั่งทางนู้นครับ เบรกขวายังใช้ได้นะครับเบรกซ้ายหมดครับเหลือแต่แผ่นเหล็กเลยครับ อันนั้นแผ่นละ400ครับ มีอยู่5 แผ่น ผ้าเบรก ข้างหนึ่งนะครับใช้ข้างละ5 แผ่น นะครับ แผ่นละ400นะครับเพื่อนๆก็ลองคำนวณดูนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายก่อนที่เราจะทำการเก็บเกี่ยวเนี่ย ก็พอสมควรนะครับ ก็ จ่ายไปก็เยอะเหมือนกันครับปีนี้ ครับ หลายรายการแล้วครับ แต่ถ้า เราทำจบนะครับมันก็จบ นะครับมันก็จะไม่มีปัญหาก็น่าจะได้อีกสัก การเก็บเกี่ยวได้สัก 2-3 ฤดูนะครับถึงจะมีปัญหาอีกนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ก่อนที่เราจะทำการเก็บเกี่ยว เราทำอะไรมั่งนะครับเราต้องเตรียมอะไรมั่งนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือหนึ่งนะครับชุดตัวเดินนะครับไม่ว่าจะเป็น แท็กยางขาดไหม โรลเลอร์ลูกปืนหลวมไหมลูกปืนแตกไหม นะครับ แล้วก็ทำการอัดจาระบีนะครับ ตามข้อต่อต่างๆนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ควรตรวจเช็คนะครับสม่ำเสมอนะครับ อย่าให้เกิดปัญหาที่กลางทุ่งนานะครับอันนั้นคือบอกเลยว่า มันจะหนักที่กระเป๋าเราด้วยนะครับ ถ้ามีปัญหาที่กลางทุ่งนานะครับแล้วก็ช่างที่ออกไป ซ่อมกลางทุ่งนาเนี่ยออกหน้างานเนี่ย หาไม่ค่อยได้ นะครับส่วนมากเขาก็จะอยู่ที่อู่กันนะครับ เพราะฉะนั้นก็หมั่นตรวจเช็คนะครับก่อนฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ กดติดตามขอบคุณเพื่อนๆที่กด Subscribe นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ